สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 10 เมษายน 2566 เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สินำหลักหน่วยล่างมาให้ FC ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนนะฮะก็ที่มาเบิงสูตร หลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว ทั้งสองสูตรนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ก็ที่มีสูตรใหม่ ลงเสริมให้ FC สองสูตรนะครับเนาะทางร้านสูตรใหม่เฮาที่มีอยู่สองสูตรสูตรเก่าสองสูตร เฮามาเบิ่งสูตรเก่าก่อนนะครับเนาะที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว สำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมา คำนวณได้67901นะครับ งวดที่ผ่านมา สองตัวล่างออกไปที่99นะครับ ออกไปที่99เข้าไปทางด้าน หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เข้าไป เป็นงวดแรกนะครับ เข้าเป็นงวดแรกเลยเลข9นะครับ เข้าเป็นงวดแรก FC ก็ได้เฮในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ สำหรับ งวดที่ผ่านมาเลขล่างเข้ากับเขาเลขบนเข้ากับเขาเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดนี้เข้ามาตามกันต่อว่าสูตรนี้สิได้ตัวใดนะครับ เข้าสิมาเบิ่งวิธีคำนวณใน สูตรนี้นะครับเนาะวิธีคำนวณเขาสิใส่10หน่วยล่างบวก10บวก10และ100ของเลขหมุนครั้งที่1นะครับ บวกหลักร้อยบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่1นะครับเป็นการบวกเลข ล่างนะครับเท่าที่ เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลขล่างออกไปที่99นะครับ เลขหลักร้อย เลขหมุนหลักร้อยและหลักสิบก็คือ เลข1นะครับที่ออก111นะครับเอาหลักร้อยและหลักสิบ นี่ครับ9บวก9ก็เป็น18ก็จะได้8 8 9 10จะได้0งวดนี้เนาะ งวดนี้ได้เลข0เป็นตัวแรกได้ครึ่งงวดนี้นะครับ ได้คือกันกับงวดนี้เลย ได้เลข0 0แล้วก็1นี่ครับ พอได้1ก็ไปบวก2ก็จะ เป็น3นี่ครับ พอได้3แล้วก็4 แล้วก็ 5นะครับ จะได้ 0 1 3 4 5นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ เราถือว่าเบิ่งสูตรที่ 2 กันต่อนะครับ ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่ 2 ของเรา สูตรเก่าก็เพิ่งจะนำลงช่องในงวดที่ผ่านมาคือกันนะครับ สูตรใหม่ของงวดที่ผ่านมา สองตัวล่างก็เข้าไปที่ 9 9 นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้าคือกันนะครับ ผ่านคือกันเราก็ได้เฮ เพราะใส่สองสูตรนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเดินดีงวดที่ผ่านมา สูตรหลักหน่วยเฮา ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับ เฮาสิมาเบิ่งในงวดใหม่สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรสี่ตัวนะครับ แต่ว่าก็ทางเดินหลุดไปหนึ่งงวดแล้วนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดแล้ว เดินมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 งวด หลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะ 12 งวดนะครับ เขียนไว้ก่อน โดยรวม 12 งวด หลุดหนึ่งงวด เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณในงวดนี้นะครับเนาะ ว่าได้ตัวใด สำหรับวิธีคำนวณก็เฮาสิใส่หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง มาบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหนึ่งคงที่นะครับ สำหรับวิธีคำนวณก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับ เขียนเอาไว้แล้ว 8 บวก 8 ก็เป็น 16 จะได้ 6 6 บวก 9 6 บวก 9 ก็จะเป็น 15 6 บวก 9 ก็จะเป็น 15 ก็จะได้ 5 5 บวก 8 ก็จะเป็น 13 ก็จะได้ 3 3 มาบวก 1 3 มาบวก 1 ก็จะเป็น 4 จะได้ 4 สำหรับงวดนี้จะได้ 4 เป็นตัวแรก สูตรนี้ไม่มีค่า x ก็จะได้ 4 5 6 7 ครับ ก็จะได้ 4 5 6 7 เป็นสูตรที่สองหลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรใหม่ของเฮาที่เพิ่งคำนวณขึ้นมาในงวดใหม่นี่ครับ สูตรใหม่ เดินมาแล้วหกงวดนะครับ เดินมาแล้วหกงวด งวดนี้จะลงช่องเป็นครั้งแรก ทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 47 ครับ เริ่มเดินแต่งวดที่ออก 47 เข้าที่เลข 7 ครับ เข้าที่เลข 7 งวดแรก งวดที่สองที่ออก 92 มาที่หลักหน่วยนะครับ มาเลข 2 งวดต่อมา 80 นะครับ มาที่เลข 0 งวดต่อมา 55 นะครับ มาที่เลข 5 หลักหน่วย งวดต่อมา 73 นะครับ มาที่เลข 3 งวดล่าสุด 99 นะครับ มาที่เลข 9 หลักหน่วย เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณสูตรใหม่สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณเฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 บวกหลักพันของรางวัลที่ 1 มาบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ วิธีคำนวณก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 0 บวก 8 ได้ 8 8 บวก 7 เป็น 15 ได้ 5 5 บวก 9 เป็น 14 ได้ 4 4 มาบวก 9 ก็เป็น 13 ก็จะได้ 3 สำหรับสูตรนี้ก็บ่มีค่า x นะครับ ได้ 3 นี่ครับ ได้ไปที่ 3 ตัวแรก 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6 ก็จะได้ 3 4 5 6 นะครับ สูตรหลักหน่วยล่าง เดินดีหกงวดนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตร สำหรับงวดนี้ที่มีสูตรใหม่อยู่สองสูตร สูตรเก่าสองสูตรนะครับ สูตรใหม่สูตรที่สอง สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 47 พร้อมๆ กันนะครับเนาะ นี่ครับ งวดแรกก็มาที่เลข 7 งวดต่อมาก็มาที่เลข 2 นะครับ งวดต่อมาก็มาที่เลข 0 นี่ครับ เอฟซีก็ไปย้อนเบิ่งได้นะครับเนาะ สำหรับแต่ละสูตรนะครับ ไปย้อนเบิ่งได้ สำหรับตัวนี้ก็เป็นสูตรสามตัวนะครับ สูตรสามตัว ตัวเลขก็น้อยลงนี่ครับ ตัวเลขก็น้อยลงนี่ครับ สูตรสามตัว ถ้าใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานี่ครับ งวดล่าสุดมาที่เลข 9 นี่ครับ เราจะมาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณ ใช้หลักแสนของรางวัลที่ 1 มาบวกหลักพันของรางวัลที่ 1 มาบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองสามครั้ง แล้วก็มาบวกสามคงที่นี่ครับ วิธีคำนวณก็เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ตรงนี้ก็คือเลขได้เลข 2 นี่ครับ แต่ว่าบวกสามครั้งก็จะได้ 6 นี่ครับ ตรงนี้ก็คือเลข 9 บวกสามครั้งก็จะได้เลข 7 นะครับเนาะ ตำแหน่งนี้ บางคนอาจจะงงนะครับ ตรงนี้ก็ที่เป็นเลข 9 9 9 บวก 3 นะครับ 9 3 27 นี่ครับ ก็จะได้เลข 7 นี่ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ เอฟซีบางท่านอาจจะงง ตรงนี้ก็คือเลข 5 5 3 15 ก็ได้เลข 5 นะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับเนาะ วิธีคำนวณเขียนเอาไว้แล้วนี่ครับ 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 2 นี่ครับ ตรงนี้คือตำแหน่งเลข 4 สิ 4 3 12 ได้เลข 2 ตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็คือเลข 2 เพราะว่าบวกกันสามครั้งนะครับเนาะ 4 บวกกันสามครั้งได้ 12 ก็ได้เลข 2 เป็นตัวแทนนะครับ 7 บวก 2 นี่เลย ก็จะได้ 9 นะครับ 9 บวก 3 เป็น 12 จะได้ 2 งวดนี้ ได้ไปที่ 2 3 4 นี่ครับ งวดใหม่ได้ไปที่ 2 3 4 สูตรใหม่ จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับเนาะ ที่นี่ผมก็ได้เขียนเอาไว้ทั้งเบิดทุกสูตรแล้วนี่ครับ มาร่วมไว้ตรงนี้แล้วนะครับเนาะ เฮาสิมาส้นตัวเลขให้เอฟซีทางด้านหลักหน่วยส้นตัวใดนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือสูตรเก่านี่ครับ สองสูตรนี้เป็นสูตรเก่า สองสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นี่ครับ แยกให้เอฟซีได้เห็นนี่ครับ คือสูตรเก่าสองสูตรข้างบน สูตรใหม่สองสูตรข้างล่าง เอามาส้นกัน ตัวที่ชนกันก็มีเลข 4 นี่ครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนี่ครับ เลข 4 ส้นไปที่สี่สูตรนี่ครับ ทางด้านเลขตัวที่ชนอีกเลข 5 นี่ครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร เลข 5 ชนไปที่สามสูตร เลข 3 มีอยู่หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนี่ครับ เลข 6 ชนไปที่สองสูตรไม่เอานะครับเนาะ เฮาสิเอาแค่ตัวที่สามสูตรขึ้นไป 3 กับ 4 นะครับเนาะ ตัวเลขจะได้ไม่เยอะนะครับ สรุปแล้วตัวที่ชนกันก็คือ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 ตัวที่ชนกันได้ก็คือ 3 4 5 ตัวที่ชนนะครับ ชนได้นี่ครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ผู้ใดชอบก็นำไปพิจารณา ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณตามสถิติเท่านั้น บ่สามารถการันตีได้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ สำหรับสูตรหลักหน่วยชนให้ FC ไปแล้วที่ได้ก็คือ 3 4 5 นะครับ FC ไว้พิจารณานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ